ความเด็กเนาะหนูก็จะไปนั่งไหว้พระหนูก็ขอแบบมีปาฏิหาริย์กับหนูมั่งให้หนูเจอแม่สักวันหนูก็คิดว่าสักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้นหนูจะตามหาแม่อะไรอย่างเงี้ย
จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้าคอย
มาตามหาคนที่เพิ่นพลัดพรากจากกันนะครับผม คือมีลูกสาวเขาจะตามหาคุณแม่นะครับ แล้วก็ผมเช็คมาชื่อเขาอ่ะอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลโพนงาม
หมู่ที่หนึ่งแม่ชื่ออะไรครับ
ใช่ ตรงนี้หมู่อะไรอะครับผม
นะฮะ หมู่หนึ่งครับนี่
ตรงเอ้ยตรงนี้หมู่หนึ่งพอดีเลยเหรอโอเคตะกี้หนูไปงมอยู่อีกตำบลหนึ่ง
ครับ
<laughs> ยุพินเขาอยู่ที่นี่ไหมเขาอยู่ที่นี่ไหม
ยุพินไซตะวงค่ะ ยุพินนี่
ไม่รู้
ไม่รู้นะคะสงสัยจะอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่บ้านก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
อยู่เอิญเฮียจะซักจะซักเดี๋ยวที่มันตายฮะ
เออ
งั้นหนูรบกวนพี่พาไปบ้านเขาหน่อยได้ไหม
นั่นเหรอ
ค่ะค่ะ
ได้ โอเค ได้แม่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
จ้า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 
ว่าเนี่ยจะเฮ็ดหยังก็
เดี๋ยวหนูคุยกับน้องคนนี้นะ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง ค่ะ
โอเค คือ
หมอแพทย์บ่
ผมอะมาจากเพจอีเต้ยอีจัน เป็นเพจที่ทำ
ค่ะ
ฉีดยาบ่
รายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
โอ้มานั่งอยู่เพื่อจะเป็นเขาว่าบ่จักภาษา
ที่เขาพลัดพรากจากกันแม่พลัดพรากจากลูกลูกไม่เจอแม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
รู้จักพอรู้จักบ้างไหมรายการประมาณเนี้ยอืม
ไอ้อสมไปไหนแล้ว
ลูกสาวคนนึงเขาชื่อไอซ์
ไอซ์อ๋อ พี่ไอซ์
รู้จักเหรอ
หนูรู้จักค่ะ อยู่จังหวัดชัยภูมิหรือเปล่าคะ
น่าจะ น่าจะ
หนูเคยได้ยินค่ะแต่หนูไม่เคย
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นได้ไหม
แต่หนูไม่เคยเห็นหน้า
จริงเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ งั้น งั้นไอพี่ชื่ออะไรนะ
ไม่ค่ะ
ชื่อไมค์
ค่ะ
ไอซ์เนี่ยเขาส่งเรื่องมาทางรายการ อยากให้ช่วยตามหาแม่ให้หน่อย แม่เขาเนี่ยชื่อยุพินชัยตะ
นานแล้วแท้
ค่ะ
วงศ์ เคยรู้เรื่องนี้ไหมครับไมค์
หนูเคยได้ยินค่ะ เพราะว่าเขาเคยได้ยินว่าชื่อว่าพี่ไอซ์ค่ะ แต่อยู่จังหวัดชัยภูมิ แต่หนูไม่เคยเห็นหน้า
แล้วตอนนี้แม่ยุพินเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพเหรอมีเบอร์เขาไหมติดต่อเขาได้ไหม
หนูไม่มี มีเบอร์มีค่ะมีมี
โทรงั้นโทรคุยกับเขาได้ไหมแล้วทำไมเขาถึงทิ้งลูกสาวมา
ได้ค่ะได้ได้ หนูก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าหนูเกิดไม่ทัน
อ๋อ คุยก็ได้ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่ยุพินใช่ไหม
ค่ะ
ครับพี่ยุพินผมเต้ยนะครับจากเพจอีเต้ยอีจันครับผมเป็นรายการที่ตามหาคนพลัดพรากจากกันนะพี่ยุพินทีเนี้ยมีมีผู้หญิงอยู่คนนึงเขาชื่อไอซ์นะครับอายุยี่สิบสี่ปีเขาส่งเรื่องมาหาเต้ยนะครับว่าให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อยอะไรเงี้ยแม่เขาชื่อยุพินชัยตะวงอะไรเงี้ยเขาให้ข้อมูลเต้ยมาแบบเนี้ยพี่ยุพินพี่ยุพินมีลูกชื่อไอซ์ใช่ไหม
ค่ะคุณแม่ก็อยาก ใช่ค่ะ
ฮะลูกสาวตามหานะ
ค่ะแม่ก็อยากเจอลูกเหมือนกันนะคะ
โอ้จริงเหรอ
เขาจากกันมานานแล้วอะค่ะ
จากกันมานานแล้ว
ติดต่อไม่ได้
ตอนนี้พี่ยุพินอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพทำงานนะคะอยู่กับลูกสองคน
โอ้อ่าพี่ยุพินเดี๋ยวเอาอย่างนี้อยากเจอลูกใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเต้ยพาไปหาเอาไหม
มามาได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวเต้ยไปหาไปคุยกับพี่ยุพินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปหาลูกสาวนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมอุ้ยดีใจจังเลยแม่ก็อยากเจอลูกสาว
จ้า
อ๋อโอเคครับ อื
ญาติพี่น้องก็มีมากแต่ว่าแฟนอ่ะเขากินเหล้าสูบกัญชาก็เลยเนี่ย
ม อืม
มีอะไรเนี่ยเขาจะลงไม้ลงมือบ่อยอะค่ะ
อืมอืมอืม
แม่ก็เลยจำใจว่าเอ่อปล่อยลูกอยู่ทางนี้ก็คงจะไม่
ไม่ลำบาก
ไม่อดตายอะค่ะพูดถึง
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ ในเมื่อเราก็ตัวคนเดียวจะเอาลูกมาก็เอามาไม่ได้
โอเค อืมฮึ
ค่ะ
ครับผมโอเคได้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะมีเหตุผลที่ที่จำเป็นต้องทิ้งลูกไว้อย่างนั้นเนาะ
ค่ะ ไม่ใจไม่อยากจะทิ้งก็ร้องไห้เพราะว่าลูกอะยังสองขวบเอง
อืมอืมอืมโอเคครับผม
แต่ ไม่ไม่ไม่ที่เขาไปหาหมออ่ะก็อยู่กับแม่นี่แหละยังไม่ได้ทิ้งชื่อเขาอ่ะ
อ๋อ
แม่ก็ตาม หาหรือจะตามหาจะไปหาก็ไปไม่ได้อะค่ะ
อ่าฮะโอเคพี่ยุพินเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปคุยรายละเอียดกันอีกทีนึง
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเต้ยไปหาที่จรัญซอยสองนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ
ครับ โอเคมีเหตุผลนะครับมีเหตุผลเดี๋ยวไว้เหตุผลตรงเนี้ยให้พี่แดงนะครับพี่ยุพินเขาไปอธิบายให้กับลูกสาวฟังในวันที่เจอกันเนาะถ้าเป็นไปได้เต้ยจะพากันไปเจอวันพรุ่งนี้เลยนะครับโอเค วันนี้ไปพักก่อนเนี่ยบอกว่าจะไปพักสามรอบละนะครับแต่ <laughs> เดี๋ยวขับรถกลับอุดรแล้วก็ไปพักพรุ่งนี้บินกลับกรุงเทพไปจรัญซอยสองไปหาแม่แดงแล้วก็ เหลือเวลายังไงก่อนมืดค่ำเนาะพาเขาไปพบเจอกันดีกว่านะครับ ไปแล้ว ยังอีกนิดนึง <laughs> คือตะกี้น้องริวบอกว่าบ้านที่ไปหาน้องไอซ์วันนั้นน่ะกับที่ที่แม่เขาอยู่ตรงเนี้ยจรัญซอยสองอ่ะ อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองใช่ไหมอีกกี่กี่กิโล
ใช่ ไม่ถึงหรอไม่ถึงห้าสิบโล
ไม่ถึงห้าสิบโลนะครับดูความพัดพรากสิ เนาะถ้ามันจะพัดพรากกันแค่ไม่ถึงห้าสิบโลก็พัดพรากกันได้เนาะแต่ไม่เป็นไรครับยี่สิบปีจะพัดพรากกันมานานแค่ไหน อีเต้ยจัดให้ครับผมเดี๋ยวได้กอดกันยี่สิบปีที่พัดพรากห่างกันแค่ห้าสิบกิโลเองนะครับ ไปจริงๆละ เดี๋ยวรอแม่ลูกเขาไปเจอกันนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อแถวจรัญสนิทวงศ์ซอยสองบางกอกใหญ่นะครับไปหาแม่ยุพินกัน เมื่อวานที่
ร้องไห้แต่เมื่อคืนนี้อะ
ร้องไห้เลย
ค่ะแบบดีใจมากที่ว่า เอ่อจากลูกมาตั้งแต่ขวบกว่า แล้วก็ไม่ได้ติดตามลูกเลยเพราะว่าแฟนเขาไม่ให้ไป
อืม อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยแยกกันแล้วก็แม่ก็เออ ก็เริ่มแบบยังไงอะห่างเหินแล้วแม่ก็มีครอบครัวใหม่อย่างเงี้ย มีครอบครัวใหม่แล้วทีนี้ก็มามีลูกอีกคนนึง แล้วก็เลิกกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ค่ะ
อืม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 
มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่ไปหาลูกก็ไม่รู้จะไปยังไงจะติดต่อใครญาติทางเอ่อลูกสาวก็ไม่มีใครติดต่อได้ ก็เลยไม่รู้ว่าเออลูกอยู่ยังไงไปยังไง แต่รู้ว่าอยู่กับย่าก็คงจะสบายอยู่กับแม่
อืม
ก็เลยคิดอย่างนี้ถ้าเกิดว่าลูกโตมาก็คงจะเออจะหาแม่หรือถ้าไม่หาก็ แล้วไปแม่ก็ถ้ามีเงินแม่ก็จะลงไปหาอย่างเงี้ยแต่แม่ก็ไม่มีโอกาสเพราะแม่ก็ไม่สบายเป็นเบาหวานแล้วก็มะเร็งไทรอยด์
มะเร็งไทรอยด์
ใช่แม่ก็รักษา ผ่าคอ
แล้วตอนนี้หายหรือยัง
ก็กินยาเรื่อยๆจ้ะ ทำงานก็ได้มั่งไม่ได้มั่งเพราะเรากินยาเยอะทำงานไม่ค่อยไหว มันสั่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็อยู่กับลูกหาเงินเลี้ยงลูก
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว
อะไรอย่างนั้น
คิดถึงลูกสาวไหม
คิดถึงนะรู้โอ้เมื่อไหร่ลูกจะแบบว่า
หลับ
ได้ลูกมาเลี้ยงได้แค่ปีได้แค่ขวบสองขวบเนี้ยก็จากกันแล้ว
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอลูกจะทำยังไงจะไปยังไงเงินก็หาไม่ได้แม่ก็มาเป็นอย่างเงี้ย ก็เลยภาวนาตลอด ถ้าแม่โตขึ้นขอให้ลูกเนี่ย เอ่อตามหาแม่คือภาวนาตลอดอะค่ะ ว่าขอให้เจอลูกนะยังไงอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เขาหรอมั้ง ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ แม่